นิกกี้ รับจบเองใช่คนที่ไม่มูฟอ นแต่ควงสาวอื่นเที่ยวต่างประเทศฉ่ำ ก้อย ยังคอมเมนต์ หลังจากที่เพจดังเจ๊มอย 108 ได้เปิดประเด็นโพสต์ข้อความว่ามันจะมีอยู่นะจำพวกที่บอกยังไม่มูฟอน แต่ชีวิตจริงควงชะนีอื่นเที่ยวต่างประเทศฉ่ำและมูฟอนเหอพ่อผู้หญิงเก่าเขาชัดเจนขนาดนั้นแล้วเนื้ออีพิมเมียท่านชานชา ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาหลายออกมาทำการบ้านกันใหญ่ว่าเป็นใครกันโดยล่าสุดหนุ่มโสดอย่างนิกกี้ณฉัตรได้ออกมาโพสต์แคปชั่นรับว่าเป็นตนเอง และบอกอีกว่าจะไปเมืองนอกอีกรวมถึงบอกว่าถ้าบอกติดอ่างขนาดนี้เอารูปผมขึ้นเถอะกับแคปชั่นว่า ผมเอง5555เดี๋ยวไปเมืองนอกอีกทีวันที่ 23 ครับ ถ้าบอกติดอ่างขนาดนี้เอารูปผมขึ้นเถอะ555เรียกว่ารับจบไปเองเลยสำหรับนิกกี้ณฉัตรจนหลายคนเข้ามาคอมเมนต์รวมถึงอดีตแฟนสาวอย่างก้อยอรัชพรที่เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า 555555555555